เพิ่มยอดเข้าชมและยอดขายแบบไหนดีเหมาะกับสินค้าเราอ่านะครับ สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazada Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ นี่เลยครับ ฟรีค่าจัดส่ง อ่ะ อธิบายก่อน ฟรีค่าจัดส่งตรงนี้เนี่ยต่างจากร้านค้าส่งฟรีด้วยนะครับ โปรแกรมของ Lazada คนละแบบกันนะครับ ถ้าวันนี้คุณเข้าโปรแกรมส่งฟรีของ Lazada อย่างเดียว แล้วอยากออกค่าขนส่งให้กับลูกค้าเองมาทำได้ แต่ถ้าเกิดเข้า Premium Package ของ Lazada แล้วจะมาทำส่งฟรีเอง อันนี้ไม่แนะนำ เพราะว่า Premium Package ต่อให้คุณทำส่งฟรีเอง ลูกค้านะครับ เก็บคูปองอะไรไป Lazada ก็ยังหักเปอร์เซ็นต์อยู่ดี ซึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เข้า Premium Package คุณเข้าแค่โปรแกรมส่งฟรีของ Lazada แล้วมาตั้งค่าส่งฟรีเอง คุณจะไม่โดน Lazada หักนะครับค่าธรรมเนียม อ่ะต่างกันนะ อธิบายใหม่นะ โปรแกรมส่งฟรีของ Lazada Premium Package ของ Lazada ซึ่งมันอัปเกรดกว่านะครับ ถ้าร้านค้าเข้า Premium Package ของ Lazada นะครับ ซึ่งมันรวมโปรแกรมส่งฟรีอยู่ในนั้น แล้วอยากจะสร้างส่งฟรีด้วยร้านค้าเอง ถ้าคุณสร้างคุณจะเสียค่าธรรมเนียมเหมือนเดิม และออกค่าขนส่งให้ลูกค้าด้วย อันนี้คือ Premium Package แต่ถ้าเราไม่ได้เข้าร่วม Premium Package เราเข้าแค่โปรแกรมส่งฟรีของ Lazada คือตรงนี้นะครับ โปรแกรมของ Lazada นี่นะครับ แต่ตอนหลังมามันบังคับหมดแล้วแหละนะครับ ผมแค่อธิบายฟังไว้นะครับ ถ้าแค่ตัวโปรแกรมส่งฟรีเฉยๆแล้วเราอยากออกค่าส่งให้กับลูกค้าฟรีเนี่ย ก็ทำได้นะครับ ซึ่งร้านค้าจะไม่โดนเก็บค่าธรรมเนียมนะครับ อันนี้ผมอธิบายไว้คร่าวๆแล้วกันเนาะนะครับ คราวนี้ต่อมาวิธีการตั้งนะครับ กดสร้างตรงนี้ ตรงนี้คือร้านค้าออกค่าขนส่งเอง คราวนี้มันมีเล็กน้อย ถ้าวันนี้คุณไม่ได้อยากออกค่าขนส่งกับลูกค้า ไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่ต้องมาตั้งอะไรเลย ปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลยนะครับ ปล่อยไปเลย ไม่ต้องมาสนใจ แต่ถ้าวันนี้เราอยากเอาเข้าส่งให้กับลูกค้า แบบแฟร์ๆนะ โอ้ย สบายเข้าส่งออกเองได้ มาตั้งตรงนี้ได้ วิธีการตั้งนะครับ ง่ายๆเลยก็มาเลือกที่โปรโมชั่นนะครับ ฟรีค่าจัดส่งแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เลือกระยะยาวนะครับ ไม่จำกัดงบประมาณ สนับสนุนค่าจัดส่งทั้งหมด ไม่มีเงื่อนไข ทั้งร้าน standard และทุกภูมิภาค ตั้งแบบนี้เลยครับ จบแล้วกดยืนยันนะครับ ส่วนตัวย่อยอื่นๆล่ะ ก็จำกัดงบประมาณคือออกค่าขนส่งได้กี่บาท ก็ใส่ไปนะครับ หรือสนับสนุนค่าจัดส่งต่อการสั่งซื้อบางส่วน ก็คือบอกไปเลยว่าจะออกค่าส่งให้ลูกค้ากี่บาทต่อหนึ่งออเดอร์ หรือมีเงื่อนไขว่าลูกค้าต้องซื้อถึงกี่ชิ้น ต้องซื้อถึงกี่บาทอ่านี่ถึงกี่ชิ้นถึงกี่บาทถึงจะออกค่าส่งให้ได้กี่บาท นะครับและ ทางร้านไหมหรือเฉพาะบางสินค้าเราอาจจะออกให้กับลูกค้าบางรายการสินค้าก็ได้ก็จะไปเรียกเอารูปแบบการจัดส่งนะครับก็จะมี Standard Economy Express ร้านค้าจัดส่งเอง Standard ก็คือทุกทุกขนส่งไม่รวมไปรษณีย์ไทยถ้ายังมีอยู่นะถ้า Economy คือไปรษณีย์ไทย Express คือนะครับฝากคลัง Lazada ส่ง ร้านค้าจัดส่งเองก็คือร้านค้าที่ไม่สามารถส่งผ่านระบบขนส่งของ Lazada ได้ทุกภูมิภาคหรือเฉพาะบางภูมิภาคนะครับก็ภูมิภาคของ Lazada ตอนนี้แบ่งเป็นแค่สองส่วนนะก็จะเป็นแค่กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดแต่ว่าเดิมเนี่ยเขาจะมีเป็นแบบ West นะครับ ยู พี ซี West Remote Area Remote Area คือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ West ก็คือภาคตะวันตกแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับแต่เนี้ยเดี๋ยวมันจะงงก็คือผมอธิบายไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับมี
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ